รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีครับรายการคิดดีวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนั้นมาที่โรงเรียนสอนดนตรีวิทยาจังหวัดมหาสารคามครับซึ่งโรงเรียนสอนดนตรีแห่งนี้นะครับก็การันตีนะครับด้วยหลักสูตรการสอนในระดับสากลครับรับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการครับและนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวประโยชน์ของการเรียนดนตรีนะครับว่าจะสามารถส่งเสริมจินตนาการและพัฒนาการให้กับผู้เรียนได้อย่างไรเรื่องราวในการวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับทางด้านของอาจารย์ต่องนะครับเจ้าของดนตรีวิทยาจังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ต่องครับ
ครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ต่องครับอยากสอบถามครับว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้เรามาเปิดโรงเรียนสอนดนตรีครับ
<coughs> อ่าจริงๆแล้วนี่ผมเป็นคนที่เข้าเข้าสู่วงการดนตรีมาตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่นานมาแล้วนะครับเนาะตั้งแต่เรียนเรียนดนตรีแล้วพอเรียนดนตรีจบผมก็มีโอกาสได้ไปเป็นครูก่อน
อืม อืม
<coughs> เป็นครูสอนดนตรีก็ ก็เริ่มคลุกคลีกับเด็กก็เริ่มสอนดนตรีแล้วเรียนดนตรีคืนด้วยแล้วทีนี้ก็
อืม
ไปเรียนไปเรียนปริญญาโทต่อ
อ๋อครับ
แล้วก็ในระหว่างที่เรียนศึกษาปริญญาโทเนี่ยก็ ก็ <coughs> ไปสอนเสาร์อาทิตย์ <coughs> เริ่มได้เรียนรู้กับ
ครับ
การสอนเด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นมาก็สอนเด็กมาโดยตลอด
อืมก็คือ
ก็เลยคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าพอเราสอนแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมก็ จบ
ครับ
แล้วกลับมาทำงานอยู่ที่มหาสารคาม
อืม
ในระหว่างที่กลับมาทำงานอยู่มหาสารคามก็เสาร์อาทิตย์ก็เปิดสอนปกติธรรมดายัง
ครับ ครับผม
ยังไม่เปิดโรงเรียนแบบนี้แต่เปิดแต่เปิดสอนแบบเสาร์อาทิตย์ private ก่อน
อืม อ่าเป็นเหมือนแบบไปสอนพิเศษอย่างงี้เหรอครับอา
ใช่ครับ <clears throat> แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจน
ครับ
จนมีโอกาส ไปเรียนต่ออีกรอบนึงจบปริญญาเอกกลับมาก็
ครับ
มาสร้างเป็นโรงเรียนดนตรี
อืมก็ก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้น <coughs> จากความชอบจากความใฝ่ฝันจากความรักของเราด้วย
ใช่ ใช่ครับเราคิดว่ามัน
อืม
มันเป็นอาชีพที่เราเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราได้บุญด้วยเพราะว่า
อืมครับ
เราเวลาเรา <clears throat> เราสอนเด็กเงี้ยเราก็จะรู้สึกมีความสุข
ครับ ครับ
ผู้ปกครองก็มีความสุขเพราะว่าผมมีสโลแกนบอกว่า
อืม
หน้าที่ของนักดนตรีเนี่ยคือสร้างความสุขให้กับมวลมนุษยชาติ
อืมสร้างรอยยิ้มและความสุข
ประมาณนั้น สร้างรอยยิ้มสร้างความสุข
ในใจให้
ครับ
ครับผมแล้วพูดถึงหลักสูตรของเราล่ะครับอาจารย์
<coughs> หลักสูตรของผมเนี่ยใช้หลักสูตรนี้ค่อนข้างหลากหลายครับ <coughs> แต่โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ
อื ม อืมครับผม
เพราะว่าตอนจดจัดตั้งตอนนั้นเนี่ยมันต้องค่อนข้างมีระเบียบอะไรเยอะแยะอยู่
ครับ อาครับ
ครับแต่ว่า <coughs> เพื่อให้ได้เขาเรียกว่าให้ได้หลักสูตรที่มันเป็นแบรนด์ระดับโลก
ครับ
ผมได้ดึงหลักสูตรที่มันมีความสัมพันธ์ทั่วโลกมาใช้
อืม
เช่นหลักสูตร Alfred All in One นะครับหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนมหาวิทยาลัยเอง
อืม ครับ อา
หรือแม้กระทั่งหลักสูตรที่ผมเขียนขึ้นมาเอง
อืม
<coughs> ใช้หลักสูตรแบบเขาเรียกว่า มัลติมีเดียหลายอย่างซึ่ง
ครับอืม
ทุกวันเนี่ยเราจะเรียนแบบหนังสืออย่างเดียวไม่ได้
อาครับ
เราจะต้องมีทั้ง
อา
แอปพลิเคชัน ครับแล้วผมก็ยังมีกระดิ่ง ที่เป็นระฆังอะไรพวกนี้มาฝึกให้กับเด็กฝึกโสตภาษาคือเอาง่ายๆคือว่า
อ๋อครับ อืม แล้วเอาหลายๆอย่างมาประยุกต์อืมเพื่อค้นหาในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออ่าเพื่อให้กับเด็ก
หลายอย่างมาประยุกต์ครับ <coughs> ใช่ เพราะว่าเวลาเรียนกันจริงๆเนี่ยเราเราจะดูที่ตัวเด็กเพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานทักษะที่ไม่เหมือนกัน
ๆอืม ครับ อืมครับผม
เด็กบางคนเนี่ยโอเคถ้าเราเรียนแบบนี้ได้ให้เขาเรียนแบบนี้ไป
อา อาครับ
บางคนเรียนแบบนี้ไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆหาทาง
อา
แล้วสำคัญที่สุดหลักสูตรของผมเนี่ย
ครับ
<coughs> ต้องเน้นผู้ปกครองคุยกันกับ
อืม ครับ
คุณครูนักเรียนเพราะว่า
อืม
ถ้าเราไม่คุยกับผู้ปกครองเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเด็กต้องการอะไรผู้ปกครองต้องการอะไร
อา อืม อืม
เนี่ยครับคือเอาง่ายๆคือว่าเราเจาะแบบตัวต่อตัว
ครับ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าเราสามารถติดตามจากผู้ปกครองได้ด้วยว่าเด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการเป็นมายังไงบ้างอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
เพราะเด็กเนี่ยมันอย่างที่บอกว่ามัน วันแรกมาเรียนเนี่ยบางคนร้องไห้เลยนะครับมาเรียนเนี่ย
อืมๆครับ
ทีนี้เราก็เข้าใจผู้ปกครองดีเด็กก็ยังกลัวผู้ปกครองว่าเอ๊ะทำไมมาเรียนแล้วรู้สึกแบบว่ามันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอเรียนไปสักพักหนึ่งบรรยากาศเราค่อยๆปรับไปปุ๊บเนี่ย
อืม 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 อาค่อยๆคลุกคลีไปด้วยกัน
ทิศทางไปที่ดีมากครับ
อืม
คือบรรยากาศในการเรียนเด็กๆน่ะ
อืม
มันจะมีความแตกต่าง
อืม
ครับ
แล้วอะไรที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของเราครับอาจารย์
ก็จุดเด่นจริงๆก็อย่างที่บอกว่าเราลักษณะแบบเน้นตัวต่อตัว
อาเน้นต่อตัว
แล้วให้เน้นเนี่ยเด็กตามคอนเซปต์ของเรียนเลยครับว่า
อา
ดนตรีสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณทำได้อย่างมีความสุข
อืมก็คือเป็นปรัชญาของอาจารย์เลยด้วย
<coughs> ปรัชญาเลยครับว่าจะต้อง เด็กจะต้องมาเรียนเริ่มต้นด้วยกันเราต้องทำให้เด็กมีความสุขก่อน
อืมครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กไม่ไม่มีความสุขปุ๊บเนี่ยสารต่างๆมันจะไม่หลั่งกระบวนการรู้มันจะไม่ได้
อืม อืม เขาก็เหมือนกับไม่อยากที่จะรับรู้อา
ใช่ครับ คือ step แรกเลยพอเด็กมาปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ที่จูนก่อนจูนเด็กหลอกล่ออะไรก็แล้วแต่ให้เด็กรู้สึกสนุกให้ได้ก่อน
ครับผม อืม อืม ครับผม
ครับเพราะถ้าเด็กสนุกได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปต่อได้
อืม
ครับ
ครับผม แล้วพูดถึงกิจกรรมของเราอะครับ เรามีเครื่องดนตรีกี่ประเภทครับ ให้เด็ก ๆ เนี่ยได้เข้ามาศึกษาหรือว่าเรียนรู้
จริงๆแล้วของผมเนี่ยสอนก็เน้นเน้นจริงๆก็จะมีดนตรีสากลดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ดนตรีไทยก็อันดับหนึ่งก็ดนตรีเปียโนเนี่ยแหละครับเด็กก็จะมาโรงเรียนเยอะที่สุด
อา ครับผม อืม อืมเปียโนอ
เปียืโนกีตาร์กลองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ครับผม
ก็หลักสูตรอย่างที่บอกว่าเราใช้หลักสูตรหลากหลาย
อา ครับผม
<coughs> เราต้องมาเช็คพฤติกรรมเด็กก่อนมีทั้งเด็กเล็กเด็กโต
อา อืม
เด็กก่อนสามขวบหลังสามขวบอะไรเงี้ยครับเราต้องมีการทดลองดู
อืม อืม
ถ้าเด็กบางคนแบบว่า บางทีเขาอยากเรียนเร็วอย่างเงี้ยครับเราก็เอามาทดลองดูก่อนถ้าเรียนได้ก็ให้เรียน
อา
เรียนไม่ได้ก็พักไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อา ครับ ประมาณนี้
ประมาณนั้นครับ
ครับผม แล้วที่ผ่านมาเราได้มีการส่งเด็ก ๆ เข้าไปประกวด หรือว่าไปแข่งขันในเวทีต่าง ๆ ยังไงบ้างครับ?
<coughs> จริงๆแล้วเวทีประกวดเนี่ยมันจะเป็นส่วนมากมันเป็นลักษณะแบบ อา ของ เวลาโรงเรียนกรมสามัญเขามีการแข่งขันเขาเรียกว่าศิลปะหัตถกรรม
อา ครับผม
เขาจะมาติวครับ
อืม
<coughs> ส่วนมากเราจะเพราะว่า โครงการของเรา มันจะมีการประกวดเนี่ย เป็นรอบๆของกระทรวงศึกษาธิการนั้นไม่ค่อยมีแต่ว่าจะมีระบบของทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นของ
ครับผม อืม อา
Trinity College of Music
เป็นอ๋อครับอันนี้เคยได้
หรืออะไรในระดับพวกนั้นก็มีอยู่แต่ว่าเรา
เคยได้ยินมาอยู่ครับ อืม
เรายังไม่ได้ส่งถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่า
ครับผม
เด็กเด็กเรายังเตรียมยังไม่พร้อมแต่ว่าที่ส่งแบบ
อืม
คัดเลือกของ ศิลปะหัตถกรรมมีมาเพียบเลยครับ
อืม ครับผม
ได้รับรางวัลมากมายล่าสุดก็เพิ่งไปได้รับรางวัล รองแชมป์ประเทศไทยมาของกรมอาชีวะอะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับผม อื ม ครับผม
ก็จะมีติวมาเรื่อยๆ
ครับผม ครับ สำหรับอาจารย์ อาจารย์คิดว่าการเรียนดนตรีเนี่ยสามารถส่งเสริมพัฒนาการ แล้วก็จินตนาการให้กับผู้เรียนได้ยังไงบ้างครับ
โอ้ผมว่าเรียนดนตรีนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ผมว่ามันสุดยอดแล้วล่ะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยเอ่ยหรืออะไรที่ที่เห็นเห็นมานะครับแล้วก็
อืมครับผม
จากประสบการณ์สอนของผมเนี่ย <coughs> ผมสอนเด็กมาเป็นน่าจะเป็นหลักพันนะ
อืม
คือมีความภูมิใจมีเด็กตัวเล็กๆนะครับที่เคยเป็นแม้กระทั่งออทิสติกอะไรเงี้ยครับเล็กมากๆเลยพูดแบบอะไรไม่ชัดเลยทีนี้เนี่ย
อืมครับผม อืม
แล้วพอได้เรียนกันเนี่ยค่อยๆให้เขาเรียนไปประมาณอยู่เรียนกับผมประมาณเกือบหกเดือนหรือปีหนึ่ง
ครับผม
จนเล่นจนเล่นคอนเสิร์ตเล่นเพลงได้หนึ่งเพลงปุ๊บ
อืม
แล้วเล่นให้คุณแม่เขาดูแล้วคุณแม่ร้องไห้แบบรู้สึกแบบว่าภูมิใจแบบว่าแล้วคุณแม่ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกเขาจะทำได้
ครับตื้นตื้นตันภูมิใจ อืม
ในเคสแบบนี้ครับแล้วผมแล้วผมเจอแบบเยอะมากเด็กบางคนเนี่ยไม่พูดไม่คุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับผม อืม
แล้วพอมาเล่นเปียโนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้รู้สึกว่าพัฒนาหรือแม้กระทั่งล่าสุดที่คุณครูคุณพ่อผู้ปกครองมาอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้เด็กพักไปละ
อืม อืม ครับ
จากเด็กที่เคยอยู่หลังห้อง
อา
นะครับ
ไม่กล้าแสดงออก อะไรอย่างงี้เหรอครับ?
ไม่หลังหลังห้องเลยแล้วไม่ว่าการเรียนอะไรจนทุกวันเนี้ย
อืม
แล้วก็เลยถามว่าคุณแม่ว่า เป็นเพราะดนตรีไหมครับเขาบอกใช่เลย
อืม
อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงแล้วก็จากงานวิจัยอีกมากมายผมรองรับเลยว่าดนตรีนี้ดีจริงๆ
อืม อืม
ครับถ้า
ก็เหมือน
ถ้าใครได้เอาลูกมาเรียนดนตรีเนี่ย <coughs> แต่ว่าในการเรียนดนตรีมันจะมีอยู่สองระบบที่บอกว่า
ครับ ครับ
<coughs> มันสำคัญและมันดีไงคือเรียนระบบระบบแนวคิดผ่านแบบหัวสมองสองซีกครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าบางบางทีเนี่ยการเรียนดนตรีเนี่ยเราให้เด็กเรียนเรียนเรียนบางทีให้เล่นโดเรมีมีเรโดเด็กดูแต่นิ้วอะไรพวกนี้นะครับถ้าจำอย่างเดียวพวกเนี่ย
ครับ
ทักษะพวกนี้มันจะมันมันมันจะไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันอยู่สักพักหนึ่งมันจะคลายหายไปแต่ทักษะที่ดีที่สุดคือจะต้องอ่าน
ครับ อ่านโน้ตได้อา
อ่านโน้ตเราจะเริ่มต้นจากสัญลักษณ์อย่างโรงเรียนเราสอนน่ะเริ่มแต่สัญลักษณ์โดเรมี
ครับ
เริ่มสัญลักษณ์เป็นสีแดง
อื
ส้มเหลืองอะไรเงี้ยค่อยๆ
ม ครับ
ให้เด็กค่อยๆเรียกว่ามีวิธีซึมซับมีเขาเรียกว่ามีสัญลักษณ์ต่างๆที่เอาไปเกาะติดเอาไว้
อืม อา อืม
มันมันถึงจะไปแล้วรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยมันจะส่งเสริมถึงกระบวนการคิดและพัฒนาเพราะว่าเมื่อไรก็ตามถ้าเด็กเอางี้ครับหลายคนเนี่ยเรียนแล้วมาเปลี่ยนครูมาเปลี่ยนโรงเรียนเนี่ย
ครับ ครับ อา
เนื่องจากพอเรียนปุ๊บเนี่ยเด็กเอาแต่จำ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 
อืม ท่องจำอย่างเดียว
ทีนี้พอทิ้งไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอทิ้งไว้นานๆปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ได้มาเล่นปุ๊บเนี่ยเด็กเกิดเล่นไม่ได้
อา เพราะว่าเขาไม่ อ่านโน้ตไม่ได้อาครับ
มาโน้ตไม่ได้ทีเนี้ย แต่ว่า <coughs> ในการเรียนแบบนี้มันจะค่อนข้างยากในจุดเริ่มต้น
อืม ครับ
แต่พอทำได้แล้วมันเหมือนแบบไขก๊อกครับมันสามารถขึ้นขึ้นต่อได้เลย
อืม อืม
ก็ผมจึงต้องเขียนบอกว่าตลอดเวลาเลยว่าเด็กจะต้องอ่านออกเขียนได้
อืมครับ
เพราะว่าถ้าอ่านออกไม่อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเด็กพัฒนาการติดชะงักครับ
อืม อืม
แล้วผมบอกเลยว่าถ้าอ่านได้ปุ๊บนะครับมันจะทำให้เขาเรียกว่ามันจะปฏิกิริยามันจะผ่านไปรวดเร็วมากตามมองโน้ตทุกอย่างออกมาคิดและประมวลผลมาแล้วกดปึ้งแล้วร้องออกมาเป็นเพลง
อืม ก็คือเขาจะรู้อยู่แล้วเขาจะเหมือนจินตนาการล่วงหน้าไปแล้ว
พวกนี้แหละครับมัน ใช่ครับมันจะซึมออกมามันจะทำให้เห็นว่าเนี่ยเกิดสมาธิแล้วอันนี้ได้จริง
อืม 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 อืม
ดีกว่าที่จะให้
ครับ อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวไม่ดีก็ดีอยู่แต่ว่าแบบนี้มัน
อืม
perfect กว่า
อืมครับ
ครับ
จากสถานการณ์ปัจจุบันเราจะพบเจอเนาะ เรื่องของเด็กติดจอบ้างล่ะ หรือว่าแม้แต่ผู้ใหญ่เองที่อยู่ในสถานการณ์ต่าง ๆ ในปัจจุบันที่มันมีความเครียดเยอะ อาจารย์คิดว่าดนตรีเนี่ยสามารถไปหล่อหลอม หรือว่าขัดเกลาให้กับคนที่เขาแบบ บางคนเขาเกิดภาวะซึมเศร้าก็มี แต่ดนตรีก็เหมือนกับว่าเป็นจุดในการช่วยเขากลับมา มันสำคัญยังไงบ้างครับกับเรื่องราวเหล่านี้
อันนี้นี่เจอประสบการณ์ตรงเลยครับเพราะว่าผู้ปกครองนักเรียน
ครับผม อืม
ลูกเนี่ยนะครับแบบมาเรียนนี่แบบตะโกนแบบรุนแรงมาก
อืม ครับ
ก็เลยคุยหารือกันว่ามันไม่ใช่ติดเพราะว่าดนตรีคือแม้ว่าเขาเป็นครอบครัวนักดนตรีด้วยนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเพราะว่าติดจอหนัก
อืม
แล้วพอเอาจอออกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันมันทำให้พฤติกรรมก้าวร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยผมคิดว่าพฤติกรรมติดจอเนี่ยมันจะต้อง
อาก็เลยเป็นพฤติกรรมก้าวร้าว อย่างงี้เหรอครับอืม ครับ
มันต้องเลิกตรงนี้ก่อน
ครับ
พอเราเลิกติดจอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วค่อยหลอกล่อเขาให้เขาเข้ามาสักหลายคนครับผู้ปกครองเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้บอกว่าขอมาสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงให้หนูไม่เล่นนะ
อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วเราแล้วผมว่ามันช่วยได้ดีจริงๆ
อืม
แต่ว่าเราก็ยังคงต้องเอาจอมาใช้ช่วยอยู่
อืมครับ
เพราะว่าจะให้เด็กเอาออกไปเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเราค่อยๆดึงออกมาอย่างทุกวันเนี่ยเราก็ใช้
ก็ไม่ได้ ครับ อ่า หาเวลาว่างให้เขาเพิ่มเติมอ่า
ครับเราอย่างที่ผมใช้สอนเนี่ยมันก็จะมีทั้งโปรแกรมที่ใช้ผ่านจอด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เอาเอาทั้งหมด
อ่า ครับผม ครับ
ให้มันเป็นแบบกระตุ้นนะให้มันแบบเพื่อที่จะให้เขาแบบค่อยๆดึงสิ่งเหล่านั้นออก
อ่า
แล้วถ้าแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เนี่ยจะแก้ได้เลยเพราะว่าปัญหาติดจอนี่ว่าเป็นปัญหาที่หนักมากในอนาคตด้วย
อืม ครับผม ครับผม ครับ
ครับ
นอกจากนี้ก็เห็นว่าอาจารย์มีงานวิจัยหลากหลายงานเลย แล้วไฮไลท์ล่าสุดนี่ที่ที่วิจัยได้นี่คือตัวไหนครับ
เอ่อผมสร้างเขาเรียกว่าทุนวิจัยจากวชครับชื่อว่าการสร้างแคนโครมาติกอ่าครับคือก็อย่างโดยปกติทั่วไปนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแคน
อืม อ่า อันนี้แคนทั่วไป
แคน แคนทั่วไปก็จะมีแปด หนึ่ง สองสาม
อ่า
สี่ห้า หก เจ็ด แปดก็เป็นโลโก้ของเรียนผมด้วยนะครับเทวดา
อืมเทวดา
เทวดาเป่าแคนเป็นแคนแปดอย่างนี้
อ่า ครับ
อ่าเป็นโลโก้ทีนี้แคนแปดนี่ก็เหมือนกับเปียโนโดเรมีฟาโซลาทีโดคือลิ่มขาว
อืม เหมือนกัน อืม ครับผม
แต่เนี้ยเราพัฒนาขึ้นมาให้มันเป็นสากล
ครับ
เพิ่มจากนี้เป็นแปดเป็นสิบ สิบสาม หนึ่ง สอง
สาม
แปด เก้า สิบ เอ็ดสิบสอง สิบสามเข้าไปก็คือไอตัวปุ่มๆพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นลิ่มดำของเปียโนมี sharp มีแฟลตได้
อืม อืม อ่า ครับ
ก็สามารถที่จะเล่นได้เป็น
เล่นแบบหลากหลายขึ้นสากลได้
สากลได้ ครับก็มีลักษณะประมาณแบบนี้ครับก็
ต้องบอกว่าตัวเดียวในโลกไหมครับอาจารย์ตัวนี้
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นโครงการ
เพิ่งเริ่มต้น
ครับเพิ่ง
อ่า
เป็นเขาเรียกว่าระยะเริ่มต้นเป็นพัฒนามาจากงานของปริญญาเอกอีกชิ้นหนึ่งของของนิสิตของเรา
อืม อ่า ครับผม
ครับอันนี้เป็นต่อยอดแล้วตอนนี้อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่สามแล้วครับ
อืม ครับ เป็นเวอร์ชันที่สามแล้ว
มีหลายมีหลายเวอร์ชั่น
อ่า
ครับ
โอเค
ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผม
และให้เข้ากับคอนเซ็ปต์โรงเรียน
เป็นเทวดาเป่าแคน
เทวดาเป่าแคน
อ่า ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับ
ครับ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราวเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะไปรับชมกิจกรรมการเรียนการสอนของที่นี่กันครับ
One two three we go. เรอ่ะ มี โด โด เร มี โด มี ฮัลโหลขึ้น โซ อ่ะ มี ฟา โซ ฟา โซลาโซฟามี โด โซลาโซฟามีโด สูง โซ โซ โด
วันนี้ก็จะมาแนะนำหลักสูตรของทางโรงเรียนดนตรีวิทยานิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเราใช้ตอนนี้เรามีหลักสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่าหลักสูตรเปียโนวิทยาหนึ่งนะครับ เป็นหลักสูตรที่เรานำผสมผสานของระฆังที่เป็นสีสีโดเรมี พวกนี้นะครับแล้วมาใช้สอนกับ เปียโนครับที่มันแบ่งสัญลักษณ์เป็นสีสีโดเรมีฟาโซลาทีโดพวกนี้เพื่อให้ เพื่อให้เด็กได้มีทักษะในการจำ นะครับจำผ่านสีผ่านเสียงนะครับ แล้วก็ เราก็จะมีเป็นหนังสือหลักสูตรเป็น เป็นบทเพลงครับ เป็นเพลงง่ายๆเป็นสีๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้เด็กได้มองเห็นแล้วก็สามารถที่จะเล่นเป็น เป็นโน้ตแบบนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะดูตรงนี้มือซ้ายมือขวา แล้วก็แยกไปทีละ step step แบบนี้ เด็กจะสามารถเรียนรู้ได้เร็ว และเพลิดเพลินครับ คือตรงนี้เรากำลังมีหลักสูตรความร่วมมือกับโรงเรียนภายนอกเขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนเครือข่าย ซึ่งเราไปจับมือไปสอนตามโรงเรียน นี่ก็สอนอยู่ที่โรงเรียนในเมืองของมหาสารคามครับ เป็นหลักสูตรเรียนกลุ่มใหญ่ครับผม
เหตุผลที่ ผลักดันให้น้องมาเรียนนะครับก็คือว่าหนึ่งเลยอ่ะน้องอ่ะชอบร้องเพลงครับ น้องชอบร้องเพลงชอบดนตรีชอบเต้นนะครับ แล้วก็เพื่อนว่าคุณพ่อก็ชอบดนตรีด้วยครับคุณพ่อเล่นกีตาร์ครับแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราเราอยากเราอยากเรียนรู้เราก็เลย เห็นลูกชอบดนตรีเราก็เลยพาลูกมาเรียนด้วยครับหลังจากที่น้องมาเรียนเนี่ยน้องก็มีสมาธิมากขึ้นแล้วคุณพ่อมองว่าการเรียนดนตรีเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งภาษา นะครับการอ่านโน้ตการเขียนโน้ตหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของเมโลดี้และจังหวะเนี่ยคุณพ่อมองว่ามันเป็นอีกภาษาหนึ่งที่เราก็อยากจะผลักดันให้ลูกได้ แบบทำความรู้จักแล้วเพื่อนน้องก็ชอบด้วยดนตรีเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแล้วก็คุณพ่อคิดว่าดนตรีอ่ะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับทุกๆเพศทุกๆวัยทุกๆสาขาอาชีพเลยนะครับ เป็นภาษาสากลของโลกนี้ก็แนะนำให้พาลูกๆมาเรียนกันนะครับ อย่างน้อยลูกเราจะได้พัฒนาตัวเอง นะครับ การเรียนดนตรี
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะครับ อยากสอบถามอาจารย์ครับว่าอ่าคอร์สเรียนของเราเนี่ยมีคอร์สกี่คอร์สครับ แล้วก็มีแยกเป็นประเภทยังไงบ้าง
อ๋อครับจริงๆเรามีสาม สามสาขาวิชาครับดนตรีสากลดนตรีพื้นบ้านแล้วก็ดนตรีไทยนะครับดนตรีสากลเนี่ยก็จะเป็นเปียโนนะครับเปียโนก็จะเป็น
อืม อืม ครับผม
private class ครับก็จะเป็นเด็กตั้งแต่เด็กเล็กนะครับเด็กกลางเด็กโตจนถึงผู้ใหญ่นะครับ
อืม อืม
ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กมากแล้วก็จะอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง
อา
นะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีกลองชุดครับมี กีตาร์มีไวโอลินมีร้องเพลงครับแล้วก็มีอูคูเลเล่
อืม อา
แล้วก็มี มีพิณด้วยนะครับมี แคน
อืม
มีมีหลากหลายครับมีมีระนาด
ต้องบอกว่าครบครบ
ครับก็มี
จบครบที่นี่เลยนะครับ <laughs> อา
มีครบที่นี่มีแซกโซโฟนด้วยครับมีทรัมเป็ต
อา
มีค่อนข้างมีมีหลากหลายมีครับมีเบสไฟฟ้า
มีมีทุกอย่าง <laughs> อาครับ
ครับมีมีหลากกีตาร์ไฟฟ้ามีมีค่อนข้างหลากหลายวิชาครับ
อืม อืม
คือผู้ปกครองคนไหนสนใจที่จะเรียนเรียนได้เลยเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ย <coughs> เรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อา พร้อมอยู่แล้ว
แต่ละทางมามาสอนเฉพาะทางเลยครับ
อืม แล้วช่วงอายุนี่ต่ำสุดนี่คือเท่าไรครับ ถึงที่จะเริ่มที่จะเรียนได้
อืม ก็ตั้งแต่สามขวบลงไป
อา
ก็ของผมเอาง่ายๆว่าถ้าใครถ้าเด็กมีสมาธินับหนึ่งถึงสิบได้
อา
ถอยหลังลงมาได้อย่างนี้ผมรับได้หมดเลย
รับได้หมดอา
ครับเพราะว่าการเรียนรู้ที่เร็วที่สุดยิ่งดี
อืม
เพราะว่าเด็กจะมีทดสอบหูได้ดียิ่งเรียนืเร็วยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ทีนี้ความเหนื่อยสูงก็จะต้องเป็นของคุณครูครับ
อ ม อืม อืม เด็ก ๆ ก็สามารถจะเหมือนกับว่าฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยอ๋อ
ใช่ครับ ก็เรียนดนตรีครับเรียนเร็วที่สุดเท่าที่จะเรียนได้เลยดีที่สุดครับ
อืม ครับผม ถ้ามีผู้ชมที่สนใจหรือว่าผู้ปกครองที่ชมรายการอยู่ อยากที่จะสอบถาม สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับอาจารย์
ครับสามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับโรงเรียนนะครับโรงเรียนดนตรีวิทยามหาสารคามนะครับจริงๆตั้งอยู่แถวแยก
อืม
บ้านบางยาวนะครับอยู่ติดใกล้กับ ตลาดบางยาวมาร์เก็ตนะครับแล้วก็
อืม
ทางบายพาสทางไปบิ๊กซีแมคโคร
อืม
อยู่ตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงพอดีครับมองเห็นง่ายครับ
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ชมรายการถึงประโยชน์ของดนตรีครับ
<coughs> คอนเซปต์ครับอย่างที่บอกครับลงดนตรีนะครับสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณทำได้อย่างมีความสุขครับอยากให้ทุกคนในโลกนี้มีความสุขให้ผู้ปกครองให้นักเรียนทุกคนมีความสุขนะครับให้มาเริ่มเรียนดนตรีก่อนนะครับแล้วดนตรีจะสามารถสร้างสรรค์พัฒนาการต่างๆทำให้มนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบและเติมเต็มได้อย่างดีครับผม
อ๋อสุดยอดเลยครับในวันนี้ผมแล้วก็ทางทีมงานต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังครับ
ครับ ยินดีมากครับ
คุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของรายการคิดดีในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการเรียนดนตรีเนี่ยมีประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับไม่ใช่แค่ส่งเสริมพัฒนาการและจินตนาการให้กับผู้เรียนเท่านั้นนะครับยังมีประโยชน์อีกมากมายมหาศาลเนาะอาจารย์เนาะให้ได้ศึกษาและเรียนรู้กันครับในวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ